เอามาดูเกมกันต่อครับ สำหรับ กีฬาฟุตบอลกรมพละศึกษาประเภทถ้วยกอนะฮะในรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ระหว่างคู่ ราชวินิตบางแก้วพบกับ วชิราลัย จากจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ ราชวินิตบางแก้วนำนะฮะ ลูกนี้ยังไงครับลูกนี้โอ้โห ตีเสมอขึ้นมาได้แล้วนะครับวชิราลัยเชียงใหม่นะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะฮะ เพิ่งเปิดคลิปมาก็ยิงตีคืนมาได้เลยนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้ว ตอนนี้สกอร์เท่ากันแล้วครับ ผลของคู่นี้ก็ ทีมไหนแพ้ก็ มีโอกาสตกรอบสูงแล้วครับ ต้องชนะอย่างเดียวนะฮะสำหรับคู่นี้ อือหือ ลูกนี้กรรมการไม่เป่าครับเล่นต่อครับ ได้ฮึดขึ้นมาอีกนิดนึงครับวชิราลัย สำหรับน้องๆวชิราลัยก็สอบถามข้อมูลจาก โค้ชผู้ฝึกสอนนะฮะโค้ชแกะนะฮะก็ได้ข้อมูลมาว่าเพิ่งไป กลับไปแข่งรายการ ฟุตบอล ภาคเหนือนะฮะ ก็ได้แชมป์มา แชมป์ประจำภาคนะโดยการเอาชนะ พะเยา นะ มาไม่กี่วันนี้เองนะฮะแล้วก็เพิ่งเดินทาง ตีรถกลับจาก เหนือเลยฮะตอนที่แข่งแข่งที่เชียงรายนะ ตีรถกลับมาแข่งรายการนี้อีกนะฮะ ก็ถือว่า ไม่ได้พักกันเลยทีเดียวนะสำหรับน้องๆ ช่วงนี้การแข่งขันติดต่อกันเยอะมาก ตอนนี้ก็ตีเสมอมาได้แล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง มีกำลังใจขึ้นมาอีกนิดนึงครับ แล้วลูกนี้อื้อหือ ลูกนี้ไลน์แมนยกธงล้ำหน้านะครับ สำหรับเส้นทางการขึ้นมาสู่ฟุตบอลประเภทถ้วยกอของน้องๆวชิราลัยก็ รู้สึกว่าจะเป็นการทะลุ ขึ้นมา บอลประเภทกอได้ จาก ครั้งแรกเข้าถ้วยคอก่อนนะฮะ ผ่านทะลุมาถ้วยขอแล้วก็มาถ้วยกอปีละหนึ่งขั้นเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ก็คือใช้เวลาสามปี ปีแรกสมัครเข้าเป็นปีแรกบอลถ้วยคอนะฮะ ได้เข้ารอบมาเป็นถ้วยขอในปีที่สองและปีนี้เป็นปีแรกที่ได้ทะลุขึ้นมาในถ้วยกอ ถือว่าเป็นการทะลุเข้ารอบ รวดเร็วมากนะฮะใช้เวลาแค่สามปี ปีละหนึ่งขั้นเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ได้ รับมาจากการบอกเล่าจากผู้ช่วยโค้ชของ น้องๆวชิราลัยนะฮะ เอาครับมาดูเกมกันต่อครับ ลูกนี้ทุ่มผิดนะฮะ อ่า นานๆจะได้เห็นทีนะฮะในการทุ่มกรรมการเป่าทุ่มผิดนะฮะ อื้อหือ สำหรับฟุตบอลกรมพละศึกษาในรายการนี้นะฮะทุกคู่ทุกแมตช์ที่เตะนะฮะจะต้องมีผลแพ้ชนะของทุกคู่นะฮะ ไม่มีการเสมอนะฮะถ้า ในเวลายิงประตูกันไม่ได้หรือทำประตูได้เสมอกันก็จะตัดสินกันด้วยการดวลลูกโทษนะฮะ ก็ถือว่ายังไง ในแต่ละแมตช์จะต้องมีทีมที่ได้สามแต้มนะฮะ แล้วก็ไม่ได้แม้แต่แต้มเดียวนะฮะ ก็มาคอยลุ้นกันนะครับว่าคู่นี้จะ มีผลในเวลาหรือว่าจะต้องลุ้นกันถึงการดวลจุดโทษนะฮะ เรามาคอยติดตามดูกันนะฮะ อ่ามีพักมินิเบรกสองนาทีนะครับ ก็ในการแข่งขันเราจะมีการ พักมินิเบรกให้กับนักกีฬาด้วยนะฮะ ในแต่ละครึ่งมีการให้พักดื่มน้ำสองนาที เพราะอากาศร้อนนะครับ อ่านี่ครับโค้ชแกะนะฮะ เป็นโค้ชประจำทีมของน้องๆวชิราลัย จากจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ อันนี้ก็ผู้ช่วยโค้ชนะฮะ นี่คือเด็กเก็บบอลของเรานะฮะ ทุกทีมานี่จะเห็น กรรมการนะฮะจะทำหน้าที่ผลัดเปลี่ยนกันเป็น เด็กเก็บบอลด้วยวันนี้เราเห็นน้องๆนะฮะ มาช่วยนะ คิดว่าคงจะมีกิจกรรมในวันนี้หลายสนามนะฮะต้องแบ่งกรรมการไปปฏิบัติหน้าที่กัน นะ วันนี้ก็เลยต้องใช้บริการ บอลบอยบอยบอลนะฮะ <laughs> มาแล้วครับมาดูเกมกันต่อเลยครับ ยังคงเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะเสมอกันอยู่นะฮะ เลี้ยงจี้เข้าไปแล้วผ่านมาสวยครับลูกนี้ อือหือ ยังไม่พ้น เคลียร์มาอีกทีครับ ได้โมงครับลูกนี้โคเข้าไปแล้ว ลูกนี้ไลแมนไม่ยกด้วยนะฮะโอ้โห เข้าประตูไปแล้วครับ หนีห่างออกไปอีกแล้วเป็นสองประตูต่อหนึ่งนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นฝีมือของใครนะฮะตอนนี้ ต้องรอฟังประกาศ นำไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ราชวินิตบางแก้ว สอง วชิราลัย หนึ่ง อืม อื้อหือ วชิราลัยได้ลูกตั้งเตะครับ เล่นเร็วครับลูกนี้ ไม่ทันครับลูกนี้ มาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับวชิราลัย ยังไม่ผ่านนะฮะราชวินิตบางแก้วยังเก็บลูกไว้ได้ ตอนนี้ก็สกอร์ยังเป็น สองหนึ่ง นะราชวินิตบางแก้วนำ วิชลาวชิราลัยไป เดี๋ยวเรามาติดตามผลการแข่งขันกันต่อในคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ก็พักไว้เท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันในคลิปต่อไปครับ